สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง สิบหก หางเนาะทุกคน แอดก็ยังตามสูตรนี้ต่อค่ะ แต่ถ้าวันจันทร์มันไปไม่ได้แล้วยังไงก็คง ดูเป็นแนวทางแล้วค่ะแอด แต่ว่า แอดก็อยากลองตามอีกสักงวดนะคะ อยากลองตามอีกสักงวดนะคะ โอ้ยน่าเสียดายถ้าเราไปตัวเดิมเนาะเราคงถูกกันนะคะ หนึ่งสองนี่ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่ออกมันออกเลขพี่น้องนะคะ ทุกคนเลขพี่น้องและคราวนี้แอดกลัวมันเบิ้ลค่ะ ทุกคน แอดก็ไม่มั่นใจเลยนะคะ สูตรนี้ จักเป็นจังไดล่ะเพราะว่ามันหลุดเข้าหลุดออกอยู่จังซี่นะแม่ บ่เป็นตาบ่เป็นตาคือเลยจ้ะ ไม่แน่อาจ ไปอยู่ค่ะ เพราะว่าต้องทบนะคะ สูตรนี้แอดต้องทบเอาทุนคืนนะคะ งวดก้อนตายแอดเลียด ที่ลงหลายสูตรเพราะว่าหวยมันไม่เดินนะคะ ทุกคนเจ้าของสูตรก็ตายคือกัน เออ ทุกคนก็พิจารณากันดูนะคะ หรือจะวัดใจเลขธูปก็ได้นะคะ อันนี้ ชัดไหมเนาะเพราะว่าแอดไม่ได้เปิดไฟนะคะ ใส่แสงธรรมศาสตร์เอา งวดก่อนนี้ก็มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่ออกนะคะเจ็ดสองหนึ่งนะคะ เจ็ดสองหนึ่งมันมันแยกล่างกันค่ะ นี่นะคะหวยออกเจ็ดสองหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ เราก็ตายแอดแรกนะคะแอดก็ตายนะคะ แต่ว่าได้เลขธูปช่วยชีวิตนะคะ ท่านที่ว่าโอ้หลายสูตรแท้คือมาหลายสูตรแท้คอยสิไปตัวไหนลองวัดดวงเลขธูปดูนะคะแอดก็มีเลขธูปแต่ว่าเลขธูปก็มีเข้ามีหลุดเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้เข้าทุกงวดเนาะ แล้วแต่เจ้าที่เพิ่นสิชี้ตนจ้ะเพิ่นก็แต่ว่างวดก่อนนี่เพิ่นก็ทบต้นทบดอกให้นะคะ ทั้งแปดเจ็ดแล้วก็ทั้งสองหนึ่งนะคะ เว้ยบ่แม่นงวดหน้าสิถูกสามตัวแล้วบ่จ๊ะเอานี่เจ็ดแปดนะคะ ใครที่ตามก็แอดก็ให้ตามอยู่แล้วนะคะ ใครที่ตามก็คงหมานกันไปนะคะ ใครที่ตาม เอฟ ซี ไว้อย่าฝ่าถวายกล้วยเด้อแอดว่าซั่นย่านเจ้าที่เอาไปให้ผู้สาว เอาลองดูกันนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์เฮาสิบนหยังดีโอ้แอดลองเอาบักพร้าวก่อนดูให้เพิ่นกินเย็นๆเนาะ มะพร้าวสักลูกหนึ่งจะสิเอาบักส้มบ่ได้เพิ่นเอาไปฝากผู้สาวหนึ่งไหม บักส้มกับกล้วย เจ้าที่ นี่ใครที่แบบว่าใครที่แบบว่าโอ้ยหลายสูตรไม่รู้จะไปสูตรไหนก็ลองดูเลขธูปกันดูได้นะคะ วัดดวงกันดูค่ะ เลขน้อยชุดดีนะคะ เลขธูปแอดก็น้อยชุดน้อยตัวนะคะ แต่ว่าแอดแอดตื่นสายนะคะแอดไม่ได้อัดคลิปไว้นะคะ ทุกคนเพราะว่าตื่นแล้วก็จะไปจุดให้ทุกคนนะคะ ก็แอดลงให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องลงแต่ว่า ขอเป็นตอนที่แอดตื่นแอดสะดวกนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้แจ้งบอกกับ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าที่จริงก็อยากไลฟ์สดอยู่ค่ะอยากให้ได้ลุ้นด้วยกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็ขอนะคะ ตั้งแต่แอดป่วยแอดก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ เลขธูปตั้งแต่ป่วยเนาะ เพราะว่า ไลฟ์สดมันต้องแบบว่าตื่นเช้านัด เพราะว่าทุกคนก็ทำงานกันนะคะทุกคน แอดก็เลย โอ้ว่ะ นี่ล่ะค่ะ อ้าว มา สิบหกหางเฮาบาดนี้ <laughs> จะคุยสิบหกหางไปถึงไหนต่อไหนล่ะไล่เรื่อง คุยไปนี่แหละค่ะให้ครบนะคะ เดี๋ยวสูตรดั้งเดิมเดี๋ยวลงให้นะคะ สูตรดั้งเดิมลงให้แน่นอนค่ะ โอ้ยลงเมื่อสูตรและ เอฟ ซี บ่ต้องย่านค่ะ พวกเจ้าสิทนเบิงบอแอดก็ลงให้ทุกคนก็เลือกดูนะคะ เลือกดู ก็เน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำทุกคนว่าเป็นเพียงแค่แนวทางทุกสูตรทุกหวยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะคะ อยู่ที่สูตรด้วยแหละ ก็มันก็ทั้งสองอย่างแหละค่ะ ทั้งดวงทั้งสูตรนะคะ ทั้งงบด้วย <laughs> แอดก็ไม่ได้ไปหนักนะคะ ทุกคนก็เบาๆกันเด้อ เพราะว่ามันหลุดนะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุด งวดนี้มันจะมายังไง มาดูกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะแยกล่างไหม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เอ้ย หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด นะคะ แอดจะตามสูตรนี้อีก อีกงวดนะคะ แต่ว่ามั่นใจไหม ไม่ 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 ไม่มั่นใจค่ะ ไม่มั่นใจเลยนะคะ เพราะว่าแอดกลัวเป็นเลขเบิ้ลค่ะ เพราะว่ามันพี่น้องแล้ว แอดกลัวเป็นเบิ้ลค่ะทุกคน แอดกลัวเบิ้ล แอดย่านเบิ้ลค่ะกว่างวด งวดวันจันทร์นี่ เพราะว่ามันเลขพี่น้องมันมาแล้วนะคะทุกคน โอ้ แอดย่านเบิ้ลค่ะว่า มีความรู้สึกเนาะ งวดก่อนนี่ก็รู้สึกว่าเลขพี่น้องสิมา มันก็มา งวดนี้ก็รู้สึกกลัวเบิ้ลนะคะ กลัวเบิ้ล หกหกเก้าเก้า อะไรอย่างเงี้ย โอ้ตะยานอยู่เดียว เรามีแค่สี่สี่นะคะ แอดก็ไปเบาๆนะคะ เพราะว่าทบทุนคืนนะคะ แอดก็ทบงวดก่อนไปอีกนะคะ ก็ถ้างวดนี้มันเข้านะคะ ก็สิขอพักก่อนค่ะ ถ้าได้ทุนสิบหกหางคืนก็คงต้องขอพักนะคะ ต้อง ต้องตามให้มันครบก่อน แอดก็อยากไปสูตรไอ้สูตรดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าสูตรดั้งเดิมมันเดินแม่ทุกคน จ้าสิไปสูตรใด เอฟ ซี ว่าสันลองวัดดวงเลขทูปก็ได้นะคะ ส่วนตัวแอดไปสูตรนี้แล้วก็เลขทูปนะคะ แจ้งทุกคนก่อนนะคะ ไปพอฟังพอได้ค่าปลาทูนะคะ เพราะว่าเจ็บมาแอดก็ไม่ได้เจ็บด้วยเด้อ พวกเจ้าได้เจ็บเอง แอดลงแค่แนวทางนะคะ แอดชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ทุกคนชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ตัดสินใจกันเอาค่ะ เพราะว่าแนวทางแอดก็ทำให้ดูแล้วนะคะ หลากหลายแนวทางเลย ถ้าจะทำสูตรเดียวมันก็ไม่เดินนี่แหละค่ะ เพราะว่าสูตรมันไม่เดินก็ต้องหาสูตรใหม่ๆมาสำรองนะคะ หลายๆท่านก็สิจมเนาะ โอ้ย เฮ็ดสูตรให้เบิ่งฟรีเบิ่งโลดจ้ะ แล้วก็เลือกเอาเนาะ มีสูตรให้เบิ่งดีกว่าได้คิดเองได้แอดว่า กว่าจะหาสูตรได้แต่ละสูตรที่มันเดินยาวนะคะ ทุกคน ก็พิจารณากันดูค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางท่านก็ดวงอาจจะไม่สมพงษ์นะคะ ไม่สมพงษ์ก็พิจารณากันดู ถ้าชอบก็จัดโหลดจ้ะ โอ้ทุกคนร้อนหน้าแดงหมดเลยนะคะ ขนาด ขนาดอยู่แต่ในห้องแอร์ หน้าขึ้นพื้นเต็มอยู่จ้ะมันร้อน เอ้านี่นะคะทุกคนแคปไว้ดูนะคะหนึ่งหกหนึ่งเอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเขียนตำแหน่งผิดนะคะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะคะสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดทุกคนว่ามันจะเดินไหมคะวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเด้ โอ้ย เนี่ยแหละค่ะเลขมันไม่กลับหัวเป็นเก้าก็คาดไปแต้มหนึ่งนะคะสิบหกหางมันเป็นจังไดก่อนเดี๋ยวนี้ โบเมนสีเข็ดแลดมาเป็นหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าจังสิตายแอดแลดอีกเด้เฮาบัดนี้ โอ้ย <laughs> จักจะแนวใดจ้ะตัดสินใจกันเอานะคะอันนี้คือพูดตามตรงบอกตามตรงเด้อ แอดก็ จักสิว่าแนวใดเนาะมันบ่เข้าเนาะ ไผก็อยากให้สูตรเข้าหมดนั่นล่ะจ้ะจังสิได้มีคนเบิ่งเนาะ แอดก็อยากให้สูตรเข้าเหมือนกันนะคะยิ่งเข้ายาวยิ่งดีค่ะจะได้แบบโอ้มีกำลังใจทำคนทำก็มีกำลังใจทำกำลังใจลงคลิปเช่นเดียวกันนะคะหวยเข้าหวยบ่เข้ามันเราบ่อยากสิลงนะแม่ไม่ไม่มีกำลังใจทำหวยคิดสูตรนะคะมันเมื่อยคิดสูตรด้วยจ้ะ เพราะว่าถ้าสูตรนี้ไม่เข้านี่แอดก็ต้องหาสูตรใหม่ของสิบหกหางอีกอะ รอดูค่ะว่ามันจะไปได้ไหมนี่มันคือเป็นจังสี่เนาะมันบ่เดินนะแม่ นี่ถ้างวดนี้หลุดอีกนี่ก็ไม่ไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าลุ้นแล้วล่ะค่ะ ต้องรอดูนะคะวันจันทร์ทุกคนพิจารณากันดูเด้อ สูตรสิบหกหางวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าค่ะนี่แหละค่ะจัดไป แอดไปสูตรนี้นะคะ ก็ทบค่ะทบยอดงวดก่อนนะ ขอให้รอดปลอดภัยแต่ว่าก็อยากให้เลขธูปเข้านะคะเลขธูปเข้าทุกคนก็ไปเลขธูปกันเยอะเนาะ แอดก็หวังกับเลขธูปพู้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ